แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นหลุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ หลุมที่พอถึงเวลาเนี่ยทหารสามารถใช้คำว่าปฏิรูปการเมืองแล้วก็เข้ามามีอำนาจไม่ใช่อำนาจในการปฏิรูปการเมืองแต่ว่าอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินได้ จริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นนักวิชาการที่รู้ประเด็นเรื่องของคณะราษฎรดีนะครับรู้ประเด็นเรื่องของบทบาทของทหารตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันดีก็คืออาจารย์ที่มีชื่อว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์อาจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์ได้ มีงานวิชาการออกมาเยอะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งประชาไทยได้เคย นำเสนอลิงก์นี้ในประชาไทยนะครับแนะนำให้ไปอ่านเต็มนำเสนอในช่วงที่มีการครบรอบ10 ปีเหตุการณ์ 19 กันยา 49 นำเสนอ ประเด็นที่อาจารย์ธำรงศักดิ์ ได้มีงานวิจัยนะครับแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วย นะครับเกี่ยวกับ บทบาทของทหารในการเมืองไทย นะฮะย้อนกลับไปถึงสมัยแม้กระทั่งบทบาทของจอมพลถนอมกิติขจรปี 2506 ถึง 2516 ที่เน้นศึกษากระบวนการการขึ้นสู่อำนาจและการรักษาอำนาจโดยวิธีการต่างๆและการปิดฉากอำนาจทหารอย่างน้อยในยุคนั้น 14 ตุลาคม 2516 ซึ่งก็มีการตั้งคำถามกันบ่อยว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นพลังของนักศึกษาจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงทหารอยู่ยาวแล้วคนส่วนใหญ่ก็เบื่อ นะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์ ดึงมาเป็นโขดสำคัญนะฮะที่อาจารย์พูดไว้ในวันที่ 19 กันยายน 2559 ว่าทหาร คือสถาบันทางการเมืองที่ไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญตลอด 80 ปี 80 กว่าปีและเป็นพรรคการเมืองที่มีฐานจากภาษีประชาชน ประโยคหลังนี่อาจจะเหน็บแรงๆหน่อยแต่ว่าอิชชูหลักคืออย่างนี้ฮะ ผมคิดว่าเวลาเราเข้าใจการเมืองไทยวันนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจในบริบทของที่ว่าในกลไกต่างๆที่เป็นอยู่มีทั้ง องค์กรอิสระนะฮะมีทั้งองค์กรอิสระ นะฮะ มีทั้งองค์กรอิสระแล้วก็มีกองทัพ แล้วก็มีเครือข่ายตุลาการซึ่งอาจจะออกมาในรูปแบบของศาลรัฐธรรมนูญและอื่นๆแต่ว่าทั้งหมดนี้นั้นมีส่วนร่วมในการบริหารราชการประเทศไทย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้